สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ 12 เดือน 10นะครับพ.ศ. 2568 กับ 3 แนวทางครับจะเป็นลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับ การวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวสตาร์ VIP นะครับ แล้วก็ ลาวกาชาด ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP เป็นของวันที่ 13 นะครับ ก็เข้าวันใหม่เนาะเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ คือผลออกแล้วนะครับ ก็มาตามต่อนะครับสำหรับ เมื่อวานนี้ก็ใครที่ได้ดูช็อตวิดีโอสั้นหรือว่าคลิปวิดีโอเนาะก็เป็นลงเป็นช็อตให้นะครับลงสั้นๆให้ ก็ ทันแค่ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับลาวสตาร์ VIP ไม่ทันนะครับลงให้ไม่ทัน ก็ถือว่ากาชาดก็เข้าที่ 47 เนาะนะครับ47 ดาวโจนส์ก็เข้าวิ่งหลุดทั้ง 9 และ 3 เลยนะครับแต่ว่าใครเห็นคลิปนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับลาวสตาร์ VIP วันนี้ชุดวิน ผมให้ที่ 89670 89670 นะครับเลขเด่นผมให้ที่เลข 8 กับเลข 9 นะครับ เน้นในที่เลข 9 ใครชอบ 8 ก็จับที่เลข 8 เนาะนะครับผมจับมาที่เลข ขอไปแล้วผมจับผิดตัวเนาะจับผิดตัวนะเลข 8 นะครับเลข 8 ก็จะเป็น 86 87 80 นะครับ86 87 80 ส่วน 3 ตัวนะครับก็จะเป็น2 2 8 7 แล้วก็387ครับสำหรับลาวสตาร์ VIP นะครับใครชอบเลข9จับที่เลข9เนาะก็96 97แล้วก็90ครับแนวทาง นี่ในที่เลข8ครับ ตัวที่เจาะให้ก็เป็น87เนาะ87หรือว่าใครจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับตัวที่ น่าลุ้นที่สุดก็คือ287 3ตัว ก็ต่อที่ ลาวกาชาดนะครับชุดบินวันนี้ได้เลข80123นะครับ80123นะครับเลขเด่นก็ได้เลข8กับเลข0ตัวนี้ผมก็เน้นที่เลข8นะครับ8ก็ระวังเลข0ด้วยเนาะนะครับ8ระวังเลข0มันได้8กับ0เนี่ยตามจริงมันต้องบวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็นเลข9นะครับ ก็มาดูกันเนาะก็เน้นที่เลข8ไปเลยนะครับใครชอบ0ก็จับที่0นะ0 1 0 2 0 3นะครับ อันนี้ก็จับเลข8เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น8 1 8 2แล้วก็8 3นะครับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ที่0 8 1แล้วก็1 8 3นะครับ ตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็จะเป็น0 8 1เนาะ กับ0 8 1ก็เน้นไปที่81ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาได้ในชุดวินนะครับก็เน้นที่เลข8เหมือนกันก็ระวังเลข9ด้วยเนาะถ้าใครเล่นนะครับ ว่า ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับเลข9เพราะว่า สูตรมันถ้าเลขเด่นมันได้8กับ0 6 0 7 0นี่ผมต้องบวกเพิ่ม1แต้มให้ระวังเลข9ไว้นะครับ ถ้าท่านจะเปลี่ยนก็จะเป็น9890ก็ได้เนาะเอาเลขเด่นมาด้วยกันเลยนะครับ ไปต่อที่ดาวโจนส์นะครับวันนี้ชุดวิน 94670 94670ครับเลขเด่นก็ได้เลข9กับเลข4ก็เน้นไปที่เลข9นะครับก็เจาะที่96 97 90หรือว่าใครจะเอา9อย่าลืม9449นะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้ที่796แล้วก็496นะครับ ตัวที่ผมน่าลุ้นที่สุดก็เป็นชุดนี้เนาะ496ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่12เดือน10พ.ศ. 2568นะครับโชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ